สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ มา สบายดีทุกคู่ทุกคนเด้อ กินข้าวกับตำบักหุ่งกับไข่ลูกไข่นึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ มาเด้อ แซ่บๆ เด้อน่ะ ไปซื้อนำเขามากิน มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อ นี่ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เอากินอันนี้ไข่ลูก
ไข่ลูกไข่นึ่งพี่น้อง มีผักพร้อม กินกับตำบักหุ่ง มา มาพี่น้อง อากาศก็ร้อนอบอ้าว มา มา กินตอนเที่ยง กินข้าวตอนเที่ยงนำกันแซ่บๆ
โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
กิน กินนะ ใส่เบิ่งอีนางทับเป็นอยู่บ่ เบิ่งบ่าวสิทับให้ เอากินเอาแม่ๆ กินข้าว พี่มา บ่าวสิทับให้ นางทับบ่เป็น
สบายดีพี่น้อง
ทับทางใหญ่ ไปสิไปทับทางน้อย ทับ ต้องทับทาง
เฮ้ย อยากกินแจ่ว
บ่ทับได้ทาง
แจ่ว แจ่ว แจ่วมัน
เออ บ่าวสิใส่ให้ดอก
สิใส่เอง
เอากินน้ำมันนี่ กินน้ำมันนัวแซ่บ น้ำไข่ลูก เอากินน้ำมันก่อน จั่งใส่แจ่ว
ร้อน
เอา ฮ้อนได้ เอากินค่อยๆ ฮ้อน ก็เอาแจ่วมันใส่ กินน้ำมันหลายๆ แล้ว ดูดกินหลายๆ แล้ว ใส่แจ่ว แซ่บแฮงเลย กินไข่ลูกนาง เออ พอมา มา บ่าวสิใส่แจ่วให้
เห็นรถจะนำ
เออ ตักกิน บ่าวสิปั่นข้าวให้กินกับข้าวนะ เอามาปั่นข้าวให้กินกับข้าว ไข่ลูก เอา
ใส่มัน ใส่มันกินบ่
กินโลด ตักกินมาโลดนะ แซ่บ เอาข้าวมาใกล้มา นี่ไข่ข้าวอยู่นี่ บ่าวตักปั่นข้าวให้นี่ กินกับข้าว ปั่นข้าวให้นะ เอา นี่ จับเอาปั่นข้าว ตักกินไข่ลูกก็จับเอาข้าวปั้น คนละปั้น โอ้ย ฮ้อน เหงื่อย้อย
เอาให้หยาบู
กิน กินนะ เอา เออ แม่มันไปใส่ มันบ่กิน มันย่างไปใส่อีกแล้ว แม่มันย่างเข้าไปในห้องมากินข้าว มันไปใส่อีกแล้ว แม่
บู
อยากกินถามมัน
มันไปเปลี่ยนเครื่องเนาะ มันเปลี่ยนเครื่อง อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ เอายังให้พี่น้องเบิ่งกิน นี่พี่น้อง เนี่ย เนี่ย
กินไข่เหนอะว่ะ แซ่บบอกไข่เหนอะ ไข่เหนอะโซลายแซ่บบอก
อืม
แซ่บบอกนะ
อืม
ตักกินเอาข้าวใส่
แล้วเมื่อกี้นะเขาว่าจะมาเลยยังไม่มา
ตอนไหน
เอ้า
มาตอนไหน
มาตอนเขาเด็กก็อยากคือกระปูเลย
เออตักกินโน่แซ่บแล้วนะ
เอ้ยแม่
ไอเมนกะ มาลงมาจะไปใส่
เย้แม่
อืม นั่นจะย่างไปย่างมามากินจะเกลือจะไม่เห็น
อ๋อ ไปกินวุ้นกินวุ้นวุ้นวุ้น
กินวุ้นก่อนข้าว กินของหวานก่อนข้าว
อืม
ก็เลยไปกินข้าวก่อนจะกินของหวาน
อืม อืมอืม
หากิน
ได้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 
เอาให้ข่าวแม่มึงนึงครับ มึงนึง
เห็นกล้องแล้วไปเห็นอีแม่ อีแม่ อืม
เอากินนะกินข้าวใส่มันอิ่มนะบ่าวปั้น
เอามาไว้
กินกับเขาอย่างอื่น เนาะ ตักกินเอาข้าวใส่นะ มาปั้นให้หมด
กินนะ กินแก้วมัน อยากกินน้ำ
เอาอีนางก็กินอย่างเด้น้ำของนางให้หลายน้ำของบ่าวคนเดียวนะ
ตัวนี้เฮาสิเอาเด้อ
บ่ได้ของบ่าวตัวน่ะ
บ่
เด็กน้อยกินหน่วยเดียวพอ บ่าวกินสองหน่วย ผู้ใหญ่ นางก็กินไข่นึ่งเด้ๆ บ่าวซื้อไข่นึ่ง
มันเป็นไข่ บ่แซ่บเลย บ่แซ่บ
เอาจากกินนาง เอาข้าวใส่
บ่แซ่บ
ยังบ่แซ่บอีกเลย เมื่อกี้นี่ว่าแซ่บอยู่ เอาไปทุกทีเลยนาง
เอาสิกินไข่นึ่ง
อ่ะ ปงไว้ ถ้าสิกินไข่นึ่งก็แกะเอาไข่นึ่ง อ่ะ ปงไว้ บ่าวจะกินเองจ้ะ เอา ทับเอา แกะเอาไข่นึ่ง ทับก็แกะเอา สิกินไข่นึ่งก็กิน
อะไรของมึง
ฮอด ฝนจะตกบ่เนาะ เอา เผื่อแตกอีก อ่างไข่นึ่งนะ
เลียมัน
คือเลียมันน่ะ แกะทับแล้วก็แกะมาว่า ทับให้มันแตก แกะ กินกับเขา
แป๊ะ แป๊ะ แตกแล้ว เปียกหมดแล้วเนี่ย หน่วยนี้เฮาสิกิน
อ้าว เฮ็ดลิ้นอยู่ ยังสิกินตัวใดก็บ่กินกับข้าวไป เอ้า มีแต่เว้า ยังบ่ได้กินจักอันหนึ่ง สิกินไข่นึ่งก็กิน สิกินไข่ลวกก็กิน เอาข้าวใส่มันจะอิ่ม
มันอะไรวะ กินสอง
กินดอกมันบ่อิ่ม
กินทางไหม
เอาละ ไข่ด้าน
ฮะ แกกินกับเขานะ
มันก็เหี่ยมัน
กินบ่หมด กินนะ
เจ้าอะไรคือจะวุ่นคือตา จะสับ
นางจะทิ่มไปให้ไก่เข้ามาเฮือน บ่ต้องทิ่มให้มัน ทิ่มใส่กระโตกพี่ มันสิเข้ามาขี้ใส่เฮือน บ่ต้องทิ่มลงดิน ทิ่มใส่กระโตกนี่
ใส่หมากม่วงบอกว่า
โอ้ ครับ ฮะ
ม่วง
มันใส่หมากหุ่ง กินหมากม่วงใส่ ตำหมากหุ่ง
ก็บักม่วงล่ะ
อ๋อ หมากหุ่งเหิม มันเป็นม่วง หมากม่วงมันก็ส้มน่ะ
มักส้มแล้วนะ
หมากหุ่งเหิม แล้วกัน
ไปอยู่เล็กๆ เนี่ย ก็จะไปอยู่
คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง หล้าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้หล้า เพื่อเป็นกำลังใจให้หล้า ไปก่อนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง